บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 18 เดือนกุมภาพันธ์ ในหัวข้อเรื่อง การฟื้นฟูของพระเจ้า และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและก็สามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม โยเอลบทที่2ข้อ21ถึง27นะครับ พระธรรมโยเอล บทที่2ข้อ21ถึง27ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า โอ้แผ่นดินเอ๋ยอย่ากลัวเลยจงยินดีและเปรมปรีเถิด เพราะพระเจ้าทรงทำการใหญ่โตมาก เจ้าที่เป็นสัตว์ป่าเอ๋ยอย่ากลัวเลยเพราะว่าทุ่งหญ้าในถิ่นทุรกันดารนั้นเขียวสด ต้นไม้เกิดผล ต้นมะเดื่อและเถาองุ่นออกผลอย่างบริบูรณ์ โอ้ บุตรทั้งหลายของซิโยนเอ๋ย จงยินดีเถิด จงเปรมปรีในพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงช่วยกู้เจ้าด้วยฝนต้นฤดู พระองค์ทรงเทฝนลงมาให้เจ้าคือฝนต้นฤดู และฝนชุกปลายฤดูอย่างแต่ก่อน ลานนวดข้าวจะมีข้าวอยู่เต็ม จะมีเหล้าองุ่น และน้ำมันอยู่เต็มล้นบ่อเก็บ เราจะให้บรรดาปีของเจ้าคืนสู่สภาพเดิม คือที่ตั๊กแตนวัยบินได้กินเสีย ที่ตั๊กแตนวัยกระโดด ตั๊กแตนวัยคลาน และตั๊กแตนวัยเดินได้กิน คือกองทัพใหญ่ของเราที่เราส่งมาท่ามกลางเจ้านั้น เจ้าทั้งหลายจงรับประทานอย่างบริบูรณ์และอิ่มหนำและสรรเสริญพระนามพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าผู้ทรงกระทำแก่เจ้าอย่างมหัศจรรย์ ประชากรของเรา จะไม่ต้องขายหน้าอีก เจ้าจะรู้ว่าเราอยู่ท่ามกลางอิสราเอล และเรานี่แหละ คือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า ไม่มีอื่นใดอีก ประชากรของเรา จะไม่ต้องขายหน้าอีก คุณผู้ฟังครับ สำหรับผู้เชื่อในพระเยซู ความจริงจากพระธรรมโยเอลบทที่2ถือเป็นข้อพระคัมภีร์ที่สำคัญยิ่งนะครับ อัครทูตเปโตร ได้ใช้ส่วนหนึ่งของบทนี้ในคำเทศนาของท่าน ในวันเพนเทคอสต์ นะครับนอกจากนั้นความจริงจากโยเอลตอนนี้ยังยืนยันอย่างถูกต้อง ถึงแผนการนิรันดร์ของพระเจ้าในการช่วยกู้และฟื้นฟูสิ่งทรงสร้างที่เสียไปนะครับเปโตรใช้พระธรรมโยเอลบทที่2อธิบายพระประสงค์ของพระเจ้าที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์หลายอย่าง ที่เพิ่งเกิดขึ้นในกรุงเยรูซาเล็มไม่กี่วันก่อนหน้านั้น และคำพยากรณ์บางส่วนของโยเอลนี้ จะส่งผล ต่อไปในอนาคต ดังคำที่ว่าเราจะสำแดงการอัศจรรย์ในอากาศเบื้องบน และนิมิตที่แผ่นดินเบื้องล่าง ดวงอาทิตย์จะมืดไปและดวงจันทร์จะกลับเป็นเลือด ก่อนถึงวันใหญ่นั้น คือวันใหญ่ยิ่งของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ เหตุการณ์เหล่านี้ที่เพิ่งเกิดขึ้นก่อนวันเพนเทคอสต์ได้สำเร็จบางส่วนแล้วตามคำพยากรณ์นี้และในส่วนที่เหลือจะสำเร็จเมื่อพระคริสต์เสด็จกลับมา คุณผู้ฟังครับ ความสัตย์ซื่อของพระเจ้าทำให้เรามีประสบการณ์ในความสัมพันธ์กับพระองค์ และให้เรามีอนาคตที่สดใส เมื่อเราอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ ฉันมีความรู้สึกใจหายวูบ ความคิดเริ่มสับสนเมื่อเพื่อนที่ช่วยติดตั้งคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปเครื่องใหม่ของฉัน ได้ ลบรูปภาพและก็วิดีโอทั้งหมดที่ฉันถ่ายโอนไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ความทรงจำที่มีค่าหลายปีกับครอบครัวและก็เพื่อนๆหายไปหมดในพริบตา ความตื่นตระหนกก็เริ่มเข้ามา ฉันไม่มีทางที่จะสร้างช่วงเวลาแห่งความรักจากวันหยุดการเดินทางและก็โอกาสพิเศษในอดีตเหล่านั้นขึ้นมาใหม่ได้ ก่อนที่ฉันผู้ซึ่งอ่อนไหวจะสติแตก เพื่อนของฉัน บอกว่าเขาน่าจะกู้ไฟล์เหล่านั้นคืนมาได้ ขอบคุณพระเจ้า หลังชั่วโมงแห่งความทรมานใจผ่านพ้นไป ฉันรู้สึกดีใจมาก ที่ได้เห็นไฟล์ที่มีความสำคัญต่อฉันปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ฉันรออย่างกระวนกระวายใจเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่ความกลัวนั้นเป็นจริงอย่างมากการสูญเสียอาจเป็นเรื่องที่น่ากลัวแล้วก็เจ็บปวด ในพระธรรมโยเอลบทที่2ผู้เผยพระวจนะเรียกร้องให้ผู้คนในยูดาห์ได้กลับใจ หลังจากฝูงตั๊กแตนได้ก่อความเสียหายโดยทำลายทุ่งข้าวไร่องุ่นสวน และก็ต้นไม้ใหญ่ ผู้เผยพระวจนะได้เตือนผู้คนถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาจากการที่พวกเขากบฏต่อพระเจ้า แต่พระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งพวกเขาเลย พระองค์จะทรงช่วยเหลือและก็นำการฟื้นฟูมาหากพวกเขาวางใจในพระองค์ เราจะให้บรรดาปีของเจ้าคืนสู่สภาพเดิม คือที่ตั๊กแตนวัยบินได้กินเสีย พระเจ้าทรงฟื้นฟูยูดาห์ให้กลับคืนสู่สภาพเดิมเมื่อพวกเขาหันกลับมาหาพระองค์ พระเจ้าทรงต้องการฟื้นฟูคุณด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใด คุณสามารถที่จะหันไปหาพระเจ้าและก็วางใจในพระองค์ได้โดยรู้ว่าพระเยโฮวาห์เป็นพระเจ้าของเจ้าไม่มีอื่นใดอีก พระองค์ทรงสัตย์ซื่อที่จะช่วยคุณให้ฟื้นคืนจากสิ่งที่สูญเสียไป และจะทรงนำคุณให้เข้าสู่ความสัมพันธ์กับพระองค์ และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ลองใช้เวลาคิดแล้วก็ใคร่ครวญเพิ่มเติมดูว่า พระเจ้า ทรงเคยช่วยคุณอย่างไรบ้าง ในช่วงเวลาแห่งการสูญเสีย และ คุณจะหันไปหาพระเจ้าในสถานการณ์ปัจจุบันของคุณได้อย่างไร และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงฟื้นฟูข้าพระองค์ ให้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ ต้องการติดต่อมายังสำนักงานผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึง พันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมาก กรุงเทพ 10243 เว็บไซต์ ที่ www.thaiodb.org โทรศัพท์ 027185166 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้นะครับกลับมาร่วมสามัคคีธรรมและรับพระพรกันได้ใหม่ในวันต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
เมื่อมีปัญหาอย่าตกใจ พระเจ้าทรงชิดใกล้ ยามความลำบากดังภูผา พระองค์ทรงช่วยได้ พายุชีวิตแม้มืดมัว จะทรงช่วยพ้นภัย ยามทุกข์และโศกเศร้าสุดฝืน ทรงปลอบประโลมใจ เมื่อทรงรับเอาภาระทั้งโลกไว้ ด้วยความเต็มพระทัย ใจฉันนั้นรู้จะอุ้มชู ท่านไว้ตลอดไป เมื่อมีปัญหาอย่าตกใจ พระเจ้าทรงชิดใกล้ ยามความลำบากดังภูผา พระองค์ทรงช่วยได้ พายุชีวิตแม้มืดมัว จะทรงช่วยพ้นภัย ยามทุกข์และโศกเศร้าสุดฝืน ทรงปลอบประโลมใจ เมื่อทรงรับเอาภาระทั้งโลกไว้ ด้วยความเต็มพระทัย ใจฉันนั้นรู้จะอุ้มชู ท่านไว้ตลอดไป เมื่อทรงรับเอาภาระทั้งโลกไว้ ด้วยความเต็มพระทัย ใจฉันนั้นรู้จะอุ้มชู ท่านไว้ตลอดไป ตรัสว่าจง มาหาเรา คนที่อ่อนเหนื่อยล้า จะให้ พักผ่อน สบาย เมื่อมีปัญหาอย่าตกใจ พระเจ้าทรงชิดใกล้ ยามความลำบากดังภูผา พระองค์ทรงช่วยได้ พายุชีวิตแม้มืดมัว จะทรงช่วยพ้นภัย ยามทุกข์และโศกเศร้าสุดฝืนทรงปลอบประโลมใจ เมื่อทรงรับเอาภาระทั้งโลกไว้ ด้วยความเต็มพระทัย ใจฉันนั้นรู้จะอุ้มชู ท่านไว้ตลอดไป เมื่อทรงรับเอาภาระทั้งโลกไว้ ด้วยความเต็มพระทัย ใจฉันนั้นรู้จะอุ้มชู ท่านไว้ตลอดไป ใจฉันนั้นรู้จะอุ้มชู ท่านไว้ตลอดไป ใจฉันนั้น รู้จะอุ้มชู ท่านไว้ตลอดไป